สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน คนไข้โพสต์ภาพอาหารช่วงกักตัวที่ต้องลุ้นทุกมื้อ กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจครับ สำหรับกรณีทางเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ รีเทิร์น part 2 ที่ได้โพสต์เรื่องราวของคนไข้รายหนึ่งที่ได้เผยภาพอาหารช่วงที่ตัวเองนั้นไปกักตัวเพื่อรักษาโควิด-19 ที่โรงพยาบาลสนามแห่งหนึ่งในจังหวัดตรัง ที่อาหารในแต่ละมื้อแต่ละวันนั้นจะต้องลุ้นว่าจะได้อาหารอะไรมากิน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นแกงจืดที่จืดสมชื่อ มีแต่ผักและข้าวไข่เจียวที่ไม่มีซอสให้เลย พร้อมอยากให้หน่วยงานนั้นลงไปตรวจสอบ นอกจากนี้ยังมีการถามถึงเรื่องงบประมาณที่ใช้ในการทำอาหารอีกด้วย โดยระบุว่า แฮชแท็กเหรียญต่างมุม งบประมาณในด้านอาหารน่าจะมีลงไปนะ แต่งบมันมากหรือน้อย ผู้เกี่ยวข้องต้องพิจารณาดูละ อาหารกักตัวกับคำร้องบ่นของผู้กักตัว ขอความร่วมมือหน่อยนะคะ หน่วยงานไหนก็ได้ค่ะ ช่วยลงไปตรวจสอบหน่อยค่ะ โรงพยาบาลสนามแห่งหนึ่งในจังหวัดตรัง คือคนไข้นะคะ ไม่ใช่นักโทษ กล่อง 50 บาทก็ไม่ถึงค่ะ งบลงไม่เหมือนกันหรอคะ เป็นแบบนี้รักษาตัวที่บ้านยังดีกว่าค่ะ ได้กินอิ่มกว่านี้ค่ะ บางทีได้กินของดีๆ อาหารว่างก็ไม่มี ต้องหากินเอง ช่วยลงไปตรวจสอบหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สนาม 5 ที่สถาบันพละทุ่งกระบือ เราก็อยู่สนาม 5 ลุ้นทุกวัน กับข้าวแต่ละมื้อกินไม่เคยหมดสักมื้อ กินเพื่ออย่าให้หิวให้พ้นไปวันๆ บอกเลยว่าสุดจริงๆ เขาอยู่สนาม 5 ตั้งแต่วันที่ 30 จนถึงตอนนี้ มีมื้อที่เด็กดีใจที่สุดก็ข้าวผัดวิญญาณปูมื้อเดียว นอกนั้นข้าวแกงจืดๆ ไข่เจียวไม่มีซอสเกือบทุกมื้อ งานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ หลายคนต่างพากันสงสารที่ป่วยแล้วยังต้องมากินอาหารแบบนี้ บางคนก็บอกว่าดีแล้วที่ยังมีข้าวให้กิน ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าว ขอบคุณครับ